ชีวิตกับเวลาที่หายไปในแต่ละวัน สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ในทุกๆเช้าที่เราลืมตาตื่นขึ้นมา เราทุกคนต่างได้รับของขวัญล้ำค่าชิ้นหนึ่งจากธรรมชาติ นั่นก็คือเวลาจำนวน 24 ชั่วโมง ซึ่งเท่ากันทุกคน ไม่ว่าเราจะร่ำรวยหรือยากจน ไม่ว่าเราจะเป็นพระราชาหรือ เป็นเพียงชาวบ้านธรรมดา แต่สิ่งที่แตกต่างกัน คือเราจะใช้เวลาเหล่านั้นอย่างไร หลายคนอาจไม่ทันสังเกตว่าในแต่ละวันที่ผ่านไปอย่างเงียบงัน เวลาที่หายไปนั้นก็คือ ชีวิตของเราที่กำลังลดลง เพื่อเป็นการที่จะทำให้ทุกท่านเข้าใจมากขึ้น เราจะมาขยายความหมายของคำว่า ชีวิตและเวลากันครับ ชีวิต โอกาสชั่วคราวในกระแสเกิดและดับ ในทางโลกเราวัดชีวิตด้วยอายุ ยศ
นาน
เงินหรือความสำเร็จภายนอก แต่ในทางธรรม ชีวิตคือกระแสของกายและใจที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป ทุกขณะมันไม่ใช่ของเราไม่อาจยึดไว้ได้เลย ทุกลมหายใจคือของขวัญที่ธรรมชาติมอบให้ชั่วคราว ในหนึ่งลมหายใจ เราสร้างกรรมดีได้ เราละกรรมชั่วได้ เราฝึกจิตให้รู้เท่าทันทุกข์ได้ นี่แหละคุณค่าที่แท้ของการยังมีชีวิต จำไว้ว่าชีวิตเดินหน้าไปสู่ความตายทุกวินาที การระลึกถึงความไม่เที่ยง ไม่ใช่เพื่อกลัวตาย แต่เพื่อไม่ประมาทกับเวลาที่เหลือ ให้ใช้มันด้วยสติเมตตาและปัญญาเมื่อเข้าใจเช่นนี้ ทรัพย์แท้จริงของชีวิต ไม่ใช่สิ่งของที่เราครอบครอง แต่คือ จิตที่ตื่นรู้ในเวลาสั้นๆ ที่เราได้อยู่บนโลกใบนี้ เวลา ทรัพย์สินที่ไม่อาจเรียกคืนในทางโลก เราให้คุณค่ากับทรัพย์สิน เงินทอง บ้าน รถ และสิ่งของนานาประการ แต่ในทางธรรม พระพุทธองค์สอนว่า กาลเวลาเป็นของที่ล่วงไปแล้ว ย่อมไม่หวนกลับ และชีวิตย่อมเป็นไปตามกาล ตามกรรม และตามจิต เราสามารถหาเงินเพิ่มได้ แต่เราไม่สามารถซื้อเวลาเพิ่มได้เลยแม้แต่วินาทีเดียว ทุกลมหายใจเข้าและออก คือการยืนยันว่าเรายังมีชีวิต แต่ในเวลาเดียวกัน มันก็เป็นเครื่องบอกว่าเรากำลังเข้าใกล้ ความตายทีละน้อย เรากำลังใช้เวลาหรือเรากำลังปล่อยเวลาให้ใช้เรา เมื่อมองย้อนกลับไปในแต่ละวันเราใช้เวลาไปกับอะไร เราใช้เวลาเพื่อจมอยู่กับอดีตที่ไม่อาจย้อนคืน หรือวิตกกังวลถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เราใช้เวลาพูดถึงเรื่องของคนอื่น หรือใช้เวลาเพื่อพัฒนาตนเอง เราใช้เวลาสร้างความสุขให้ตนเองและผู้อื่น หรือใช้เวลาสะสมความทุกข์ในใจ หากเรามัวแต่ปล่อยให้เวลาไหลผ่าน โดยไม่รู้สึกตัวสุดท้ายเราก็จะเหลือเพียงความรู้สึกเสียดาย เมื่อไม่มีเวลาให้ใช้แล้ว ถ้าชีวิตของคนเราต้องติดอยู่กับเวลา เราอาจใช้ธรรมะเพื่อเป็นเครื่องมือในการจัดการเวลาของชีวิต พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรามีสติ และสัมปชัญญะในการใช้ชีวิตกล่าวคือ ให้เรารู้เท่าทันตนเองว่าในแต่ละขณะเรากำลังคิดอะไร พูดอะไร และกระทำสิ่งใด เพราะชีวิตไม่ได้ถูกวัดด้วยเวลาที่ยาวนาน แต่ถูกวัดด้วยคุณภาพของเวลาที่เราใช้ คนบางคนมีอายุยืนถึง 80 ปี แต่ไม่เคยได้ใช้ชีวิตอย่างแท้จริง ในขณะที่บางคนจากไปตั้งแต่อายุยังน้อย แต่กลับฝากคุณค่าไว้ในใจของผู้คนมากมาย ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือ เราจะใช้ชีวิตในแต่ละวันให้มีความหมายได้อย่างไร นั่นคือคำถามที่ติดตัวมาตั้งแต่ทุกชีวิตได้ลืมตาดูโลก เมื่อเรารู้แล้วว่าเวลามีความหมายต่อการสร้างคุณค่าให้ชีวิต เราจึงควรรู้ว่าการใช้เวลาที่ดีคืออะไร การใช้เวลาที่ดีคือการมีธรรมะประจำใจ ธรรมะไม่ได้มีไว้เพียงแค่สวดมนต์ นั่งสมาธิ หรือเข้าวัด แต่ธรรมะคือหลักของความจริงที่ประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน เช่น เมื่อเราตื่นเช้าและรู้จักแผ่เมตตาให้กับตัวเองและคนรอบข้าง นั่นคือการเริ่มต้นวันใหม่ด้วยจิตใจที่มีธรรมะ เมื่อเรายอมรับความผิดพลาดของตัวเองอย่างมีสติ นั่นคือการฝึกอ่อนน้อมลดอัตตา เมื่อเราหยุดโทษคนอื่นและหันกลับมาสำรวจจิตใจของตัวเอง นั่นคือการฝึกปัญญา เพียงเท่านี้ชีวิตที่ดูเหมือนธรรมดาก็สามารถกลายเป็นชีวิตที่มีธรรมะประจำชีวิตของเราได้แล้ว ในช่วงเวลาของแต่ละวันที่ผ่านไป จากเช้าถึงค่ำ วันวันหนึ่งมีคุณค่ามากแค่ไหน ลองหลับตาแล้วทบทวนดูว่า วันนี้เราตื่นขึ้นมาเพื่ออะไร เราได้ทำให้ใครยิ้มบ้างไหม เราได้ขอโทษในสิ่งที่เราผิดพลาดไปบ้างหรือเปล่า เราได้โทรหาคนที่เรารักบ้างไหม เราได้ใช้เวลาเพื่อขอบคุณชีวิตที่ยังให้โอกาสเราอีกหนึ่งวันหรือเปล่า แต่คำตอบเหล่านี้คือยัง นั่นแปลว่า เรายังใช้เวลาไม่คุ้มค่า และนั่นก็เท่ากับว่า เรายังไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างแท้จริง และสูญเปล่าไปกับเวลา แต่อนิจจาสัจธรรมของชีวิต ไม่มีใครหนีเวลาได้ ชีวิตก็เปรียบเสมือน น้ำค้างยามเช้า ใส สวย บริสุทธิ์ แต่แสนสั้นและจางหายไปเมื่อแดดออก แม้เราจะไม่สามารถหยุดเวลาได้ แต่เราสามารถเลือกได้ว่าในเวลาที่เรามีอยู่ เราจะมีสติใช้ชีวิตแบบใด อย่ารอให้ถึงวันหนึ่งที่นาฬิกาหยุดเดิน แล้วเราต้องพูดว่า รู้งี้น่าจะทำตอนยังมีเวลา ซึ่งนั่นหมายถึงเราเพิ่งจะรู้คุณค่าและความหมายของเวลากับชีวิต สุดท้ายนี้ทางช่อง SKM Channel ขอฝากข้อคิดไว้ว่า อย่าประมาทในชีวิต เพราะทุกลมหายใจเข้าออกคือโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลง ทุกเช้าที่ตื่นมา คือโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ และทุกวัน คือโอกาสที่จะใช้เวลาให้มีค่ากว่าที่ผ่านมา สวัสดีครับ